เป็นแอปที่ไว้สร้างรองเท้านะ อันนี้ค่ะ มาเริ่มกันเลย ก็แล้วแต่นะ ใครจินตนาการว่าอยากใส่รองเท้าแบบไหนก็ สร้างได้ เพราะอันนี้มันเป็นแอปทำรองเท้าเป็นเกมอะเนาะ เริ่มเลย ขอโทษนะ โฆษณามันขึ้นบ่อย